อ่ะเครียดครับดูหลายข่าวมาแล้วเครียดไปเบาสมองหน่อยดีกว่าไปดูปลาไหลไหม
ค่ะ อ่ะไป
เป็นไง
ปลาไหลสีทอง
โอ้สีทองโอ้ยหาดูยากนี่
อุ้ย
หาดูไม่ได้ง่ายๆนะครับนี
โอ่
โอ้นี่เหลืองอลามแบบทองเปล่งประกายออกมาเลยนะเนี่ย
้
ถ้ามันมีเพชรมันคงยิบยับวิบวับนะ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้ปลาไหลสีทองยาวประมาณ70เซนติเมตรครับน้ำหนักประมาณครึ่งกิโลกรัมว่ายไปว่ายมาทำหน้าสบายใจอยู่ในตู้ปลาสายเชียว
อืม
สองคนพ่อลูกเขาไปเจอครับในแหล่งน้ำธรรมชาติที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ สองพ่อลูกเลยตัดสินใจว่าเอามาเลี้ยงเถอะไม่เคยเห็นแบบนี้เขาเชื่อว่าเป็นปลาไหลเทพ
อือหือ
ไม่คือสีสวยมากพี่ตา
เนาะ เคยเห็นไหม
ไม่เคยเลย
เขาบอกว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาภแหละ
อืม
คอหวยก็แน่นอนสิส่องหาเลขเด็ดนะครับคนเจอเป็นน้องผู้ชายนะครับอายุ13เองเด็กชายพิชยะเพชรประดิษฐ์ เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเจอปลาไหลตัวนี้เมื่อ2วันก่อนคือช่วงค่ำๆฝนมันตกหนักและทีนี้คุณพ่อน้องก็มาชวนไอ้ลูกชายเนี่ย
ค่ะ
ไปหาปูหาปลาหากุ้งเพราะปลามันจะขึ้นปูมันจะขึ้นเวลาฝนตกหนักๆนะครับห่างไปจากบ้านประมาณกิโลเดียว
อืม
น้องก็บอกว่ากำลังด้อมๆมองๆจดๆจ้องๆปรากฏเจอไอ้เจ้าตัวเนี้ย
อืม
นอนอยู่บนกอหญ้าในน้
ค่
อืม
ำแล้วลักษณะนิ่งๆไม่ว่ายหนีไปไหนเข้าไปใกล้ก็ไม่หนีเอามือเอื้อมเข้าไปลูบก็ไม่หนี
ะ เออ
เขาก็เลยอุ้มกลับมาไว้บ้านและปรึกษากับคุณพ่อบอกว่าเลี้ยงไว้ดีกว่าหน้าตามันน่ารักดีแล้วสีสวยด้วยมันเหมือน มีประกายมีออร่าเนาะ
เนี่ยเนาะก็ดูเป็นประกายทองแบบเหลืองออกมาเลยอ่ะ
เออ
สีอย่างนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะปกติจะเห็นเหมือนสีเผือกๆแต่นี่
อืม
ค่ะ
ค่อนข้างจะเหลืองค่อนข้างจะทองนะครับอ่ะจากปลาไหลสีทองไปดูไอ้เหลือมกันบ้างครับ
โอ้โหหักมุมเลยนะ
มาทุกวันเลยอ่ะ
หักมุมเลยนะ
<laughs> จากปลาไปงูงูมากินอีกแล้วกินอะไร
เออ
กินไก่
กินไก่
ผิด
เอ้า
อ้าว
กินหมา
อ้าวโอ้โห
ว้าย
โหดไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้โหดมากกินหมาเลยเหรอ
<laughs> นี่ กว่าจะเอาตัวออกมาได้หนีเข้าไปในท่อระบายน้ำ
โอ๊ย
อืม
ไอ้แสบเอ้ย
เนี่ย กู้ภัยเขาบอกโอ้โหใช้เวลานะแล้วตัวไม่ใช่เล็กคุณดู4 เมตร
อืม
นี่
ตัวบักเอกอะ
กินไก่ไม่อิ่มแล้วแหละถ้าไซส์ขนาดนี้มันถึงต้องมากินหมานะครับ
เออ เอ้าหมาหายไปไหนแล้วอ่ะ
ย่อยไปแล้ว
ย่อยไปแล้วเหรอ
จะบอกว่ากินไปเมื่อหลายวันก่อน
โอ้
เจ้าวาดวัดเขาใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีจำได้บอกไอ้ตัวนี้แหละวันก่อนอาตมาลงมาจากกุฏิแล้วมันกำลังลัดหมาเจ้าอาวาสอยู่
อืม
อืม
รอบนี้กู้ภัยใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ กว่าจะเอาไว้ได้อะเพราะว่ามันหนีเข้าไปในท่อระบายน้ำ ทั้งกู้ภัยทั้งพระล่ะครับเอาไม้เอาแฉลงค่อยๆงัดค่อยๆเขี่ยออกมาจากท่อแล้วก็จับตัวเอาไว้ได้ในที่สุดนะครับนี่มุดเข้าไปอยู่ในนู่น
อืมอืม
แล้วมันขดตัวไงมันก็เลยเอาออกมายากแต่ว่า
เออแต่เคยเห็นคลิปพวกเนี้ยน้องตาว่าบางทีมันพอมันรัดเสร็จปุ๊บมันเขมือบเข้าไปทั้งตัวเลยแล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆย่อยใช่ไหมใช้เวลาหลายวันหน่อย
สุดท้ายเอาออกมาได้ปลอดภัย ใช่ ใช่โอ้โหตกใจ
ยอดมากกลัวน่ากลัวมาก
เคสนี้กินหมาก็4 เมตรกว่าเนาะกินไก่ก็คงไม่อิ่มแล้ว